สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็จะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ภูมิศาสตร์นะคะ ในเรื่องการใช้แผนที่และก็รูปภาพค่ะ ถ้าเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่การใช้แผนที่และก็รูปภาพนะคะ ซึ่งแผนที่จะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะคะ คือแผนที่อ้างอิงนะคะ แผนที่อ้างอิงเป็นแผนที่พื้นฐานสำหรับนำไปพัฒนาเป็นแผนที่ชนิดอื่นต่อไปนะคะ ส่วนอันต่อมาคือแผนที่เฉพาะเรื่อง จะเป็นแผนที่แสดงข้อมูลเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพื่อให้ดูหรืออ่านทำความเข้าใจได้ง่ายนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ก็คือจะเป็นแผนที่เป็นที่ตั้งของจังหวัดในแต่ละภาคนั่นเองนะคะ หรือจะเป็นแผนที่สถานที่ท่องเที่ยว แผนที่เกี่ยวกับทรัพยากรต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับแผนที่เฉพาะเรื่องนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นองค์ประกอบสำคัญของแผนที่นะคะ ซึ่งแผนที่เราก็จะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างดังต่อไปนี้นะคะ เริ่มแรกนะคะก็คือชื่อแผนที่นะคะ ซึ่งชื่อของแผนที่เนี่ยจะอยู่บนสุดหรืออยู่ล่างสุดของแผนที่ก็ได้อ่าอย่างในตัวอย่างที่เรายกมาให้ดูก็จะอยู่บนสุดใช่ไหมคะ คือแผนที่ประเทศไทยแสดงลักษณะภูมิประเทศของประเทศไทยนั่นเองนะคะ อันนี้คุณครูจะเสริมให้นิดนึงสำหรับประเทศไทยของเรานะคะ จะมีประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดสี่ประเทศ ก็คือประเทศเมียนมานะคะ เมียนมาจะอยู่ตรงนี้ก็คือจะอยู่ติดแถบภาคเหนือนะคะ แล้วก็ภาคตะวันตกค่ะนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับเพชรบุรีของเราด้วยนะคะ บริเวณนี้ค่ะ แล้วก็ประเทศต่อมาคือประเทศลาว ซึ่งประเทศลาวกับประเทศไทยนะคะ จะกั้นกันแค่แม่น้ำโขงนั่นเองนะคะ คือจะอยู่ติดกับภาคอีสานของเรานะคะ ส่วนประเทศต่อมานะคะ ก็คือประเทศกัมพูชาค่ะ กัมพูชาก็จะอยู่ติดกับ ฝั่งภาคตะวันออกนั่นเองนะคะ แล้วก็ประเทศท้ายคือประเทศมาเลเซีย ซึ่งจะอยู่ติดกับ ทางฝั่งภาคใต้ของประเทศไทยนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่คุณครูเสริมให้นะคะ องค์ประกอบต่อมานะคะก็คือสีอ่าสีเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ใช้แทนลักษณะทางกายภาพของสิ่งที่ปรากฏบนพื้นผิวโลกนะคะ ซึ่งสีนี้จะมีความสำคัญมาก อ่า จากในภาพนะคะเราจะเห็นได้ว่าซึ่งสัญลักษณ์ของสีเนี่ย จะแสดง เขาเรียกว่าอะไรระดับความสูงของแต่ละพื้นที่ ถ้าอย่างเช่น สีเขียวซึ่งจะ เป็นระดับความสูงตั้งแต่ระดับน้ำทะเลปานกลางขึ้นไปนะคะไล่สีไปเรื่อยๆเลยส่วนสีเข้มสุดก็คือสีน้ำตาลเข้มเลยก็คือ หนึ่งพันสองร้อย เมตรนั่นเองนะคะซึ่งในประเทศไทยของเราในบริเวณที่มีระดับความสูงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เมตรส่วนมากก็จะอยู่ทางภาคเหนือนะคะเนี่ยบริเวณนี้บริเวณนี้ก็จะมีทิวเขาหลายๆทิวเขาก็เลยทำให้เป็นบริเวณที่ ค่อนข้างที่จะสูง ส่วนภาคอื่นๆนะคะก็จะเป็นสีเขียวเข้มสีเขียวอ่อนแตกต่างกันไปนะคะซึ่งสัญลักษณ์สีจะอยู่ ฝั่งขวามือของแผนที่ด้านล่างนะคะ ต่อไปค่ะองค์ประกอบที่สามเป็นเรื่องของทิศนั่นเองนะคะอ่าซึ่งอาจะใช้ทิศเหนือเป็นหลักนะคะแล้วก็จะมีลูกศรหรือมีสัญลักษณ์อื่นๆพร้อมกับตัวนอหนูหรือว่าตัว เอ็น นั่นเองนะคะซึ่งจะอยู่ทางซ้ายมือด้านล่างของแผนที่ บางแผนที่อาจจะอยู่ข้างล่างหรือบางแผนที่อาจจะอยู่ข้างบนก็ได้ ก็จะมีตัว เอ็น ที่บ่งบอกว่าเป็นทางทิศเหนือ แต่นักเรียนเห็นตัวภาษาอังกฤษไหมคะ เอ็น เรารู้อยู่แล้วว่าคือทิศเหนือใช่ไหม แล้วถ้า เอส ล่ะคะ อ่า เอส คือทิศใต้ ตัว อี นะคะคืออ่าคือคือทิศอะไรเอ่ยทิศตะวันออกนั่นเองแล้วก็ ดับเบิลยู นะคะคือทิศตะวันตกค่ะ อ่า ซึ่งส่วนอันนี้ก็จะเป็นตะวันออกเฉียงเหนือ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตะวัน ตะวันเลยอ่าตะวันตกเฉียงเหนือนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าตะวันออกเฉียงใต้ อ่าแล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้นั่นเองนะคะ องค์ประกอบต่อมาองค์ประกอบที่สี่นะคะก็คือมาตราส่วนนั่นเองค่ะซึ่งมาตราส่วนจะเป็นการบอกความสัมพันธ์ระหว่างระยะทางในแผนที่กับระยะทางในภูมิประเทศจริงนะคะซึ่งจะมีทั้งหมดสามลักษณะด้วยกันซึ่งสัญลักษณ์มาตราส่วนจะอยู่ ด้านล่างซ้ายมือนะคะของแผนที่ซึ่งมีทั้งสามแบบมีสามแบบหรือสามลักษณะด้วยกัน ลักษณะแรกก็คือเป็นมาตราส่วนอันนี้คือหนึ่งต่อหนึ่งแสนก็หมายความว่า มาตราส่วนหรือเศษส่วนนี้นะคะ แสดงด้วยตัวเลขอัตราส่วนระยะทางอ่าอ่า อัตราส่วนระหว่างระยะทางในแผนที่กับพื้นที่จริงอย่างเช่น มาตราส่วน หนึ่งต่อ หนึ่งแสน หมายความว่า หนึ่งเซนติเมตรบนแผนที่เท่ากับ หนึ่งแสนเซนติเมตรบนพื้นที่จริงนั่นเองค่ะ อันต่อมานะคะจะเป็นมาตราส่วนแบบกราฟิกหรือมาตราส่วนเส้นบรรทัดนะคะ จะแสดงเป็นเส้นตรงหรือรูปแท่ง แนวนอนที่ถูกแบ่งเป็นส่วนๆอ่าแล้วก็จะมีตัวเลขกำกับไว้ ส่วนลักษณะที่สามนะคะหนึ่งเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยกิโล หนึ่งร้อยกิโลเมตรนะคะ มาตราส่วนอันนี้จะเป็นมาตราส่วนคำพูด จะเขียนระบุไว้โดยตรง เช่น หนึ่งเซนติเมตรเท่ากับ หนึ่งร้อยกิโลเมตรในพื้นที่จริง หรือ หนึ่งเซนติเมตรต่อ สิบกิโลเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อาองค์ประกอบที่ห้าก็คือสัญลักษณ์ สัญลักษณ์นี้นะคะจะอยู่บริเวณซ้ายมือด้านล่างของแผนที่นั่นเองค่ะ ซึ่ง สัญลักษณ์จะเป็นรูปเรขาคณิตหรือเส้นที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้ในการแสดงข้อมูลสิ่งต่างๆที่ปรากฏ เนื่องจากว่าแผนที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่จำกัดใช่ไหมคะ จึงไม่สามารถที่จะใส่รายละเอียดที่เหมือนของจริงได้ทั้งหมด จึงจำเป็นต้องใช้สัญลักษณ์แทนนั่นเองนะคะ เพื่อให้แผนที่เหมาะสมต่อการใช้งานแล้วก็เข้าใจง่าย ซึ่งสัญลักษณ์นี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์สากลเลย ก็คือไม่ว่าจะเป็นแผนที่ไหนก็ใช้สัญลักษณ์เดียวกัน อ่าเห็นไหมถ้าเป็นสี่เหลี่ยมแดงๆตรงนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีสีแดงตรงกลางคือเมืองหลวง อย่างเช่นเห็นไหมของประเทศไทยของเราก็คือเมืองหลวงก็คือกรุงเทพมหานครใช่ไหมคะเห็นไหมประเทศลาวก็คือเห็นไหมนครหลวงเวียงจันทร์ใช่ไหมคะ ส่วนเมียนมาก็คือเนปิดอร์ใช่ไหม ส่วนกัมพูชาคือพนมเปญนั่นเองค่ะ ส่วนวงกลมสีแดงก็คือจะเป็นที่ตั้งของจังหวัดนะคะ อ่าวงกลมสีดำเป็นที่ตั้งของเมือง เส้นสีแดงจะเป็นเส้นแบ่งเขตประเทศเห็นไหมเส้นสีแดงตรงนี้นะคะ ขอบขอบก็คือจะเป็นเส้นแบ่งเขตประเทศนั่นเองค่ะอ่าเส้นสีฟ้าเป็นเส้นเส้นโค้งๆก็คือจะเป็นแม่น้ำหรือว่าเป็นลำน้ำ อ่าส่วนเป็นสีฟ้าเนี่ยแบบนี้ก็จะเป็นแหล่งน้ำต่างๆที่เป็นแอ่งหรือเป็นสระใหญ่ๆเป็นบึงเป็นอะไรที่กว้างๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการสืบค้นและก็อธิบายข้อมูลอ่าด้วยแผนที่เขาบอกว่าความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับแผนที่อ่าเป็นพื้นฐานที่ทำให้สามารถสืบค้นแล้วก็อธิบายข้อมูลจังหวัดของเราอ่าได้ด้วยแผนที่หลักการเบื้องต้นในการใช้แผนที่มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือตรงตามวัตถุประสงค์ของเรานั่นเอง เราต้องเลือกใช้แผนที่ให้สอดคล้องกับกิจกรรมที่ต้องใช้อย่างเช่น ต้องการจะสืบค้นหรืออธิบายขอบเขตของจังหวัดอำเภอ เราก็ควรใช้แผนที่เฉพาะกิจที่แสดงอาณาเขตต่างๆนะคะ หรือถ้าสมมุติเราอยากไปสถานที่ท่องเที่ยว เราก็ต้องเลือกใช้แผนที่ท่องเที่ยวนะคะ ต่อไปข้อที่สองจะเป็นความน่าเชื่อถือ ให้เลือกใช้แผนที่ที่ผลิตจากหน่วยงานที่มีความน่าเชื่อถือเป็นที่ยอมรับอย่างเช่นหน่วยงานของรัฐหรือหน่วยงานเอกชนที่มีประสบการณ์ด้านแผนที่มีวิธีการจัดทำที่ได้มาตรฐานนะคะ ข้อสามก็คือมีความทันสมัย ทันสมัยในที่นี้ก็คือเลือกใช้แผนที่ที่เป็นปัจจุบันนะใกล้เคียงกับปัจจุบันให้มากที่สุด เพื่อให้ได้ข้อมูลที่เป็นจริง ซึ่งในแผนที่ส่วนใหญ่จะระบุปีที่จัดทำไว้อยู่แล้วนะคะ ก็คือเราต้องเลือกใช้ปีใหม่ๆ เพื่อจะได้รู้ว่าเหตุการณ์ในปัจจุบันจริงๆมันเป็นยังไง แผนที่ในปัจจุบันจริงๆอ่ะบริเวณนั้นเป็นยังไงนะคะ ข้อต่อมานะคะ การผสมผสานแผนที่แต่ละแบบจะมีข้อดี แล้วก็มีข้อจำกัดที่แตกต่างกันไปนะคะ การใช้แผนที่แบบผสมผสานในการศึกษาเรื่องราวจังหวัดทำให้ได้ข้อมูลที่หลากหลาย และเป็นการตรวจสอบความคลาดเคลื่อนของข้อมูลอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะดูง่ายแล้วก็ชัดเจน ให้เลือกใช้แผนที่ที่มีสัญลักษณ์ต่างๆที่สามารถเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนเป็นแผนที่ที่มีขนาดใหญ่เพื่อจะได้เห็นข้อมูลที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของรูปถ่าย รูปถ่ายเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์อีกประเภทหนึ่งที่สามารถให้ข้อมูลจังหวัดของเราได้ เราหาก หากใช้รูปถ่ายร่วมกับแผนที่ประเภทต่างๆ จะช่วย ทำให้การสืบค้น อ่าหรือว่าอธิบายข้อมูลลักษณะทางกายภาพ แหล่งทรัพยากร สถานที่สำคัญของจังหวัดให้มีความถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ารูปถ่ายนี้คือเป็นรูปถ่ายทางภูมิศาสตร์ก็คือจะถ่าย ทิวเขาต่างๆนู่นนี่นั่นอ่าก็คือเป็นรูปถ่ายทางภูมิศาสตร์สองเนี่ยก็จะเป็นรูปถ่ายทางอากาศ รูปถ่ายทางอากาศคือเป็นภาพถ่ายที่ถ่ายมาจากมุมสูง อาจจะจะอาจจะถ่ายมาจากเครื่องบิน หรือปัจจุบันนี้เขานิยมถ่ายก็คือถ่ายด้วยโดรนใช่ไหมคะ โดรนบังคับ อ่าส่วนภาพที่สามก็คือจะเป็นภาพจากดาวเทียม ภาพที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นภาพที่ได้มาจากดาวเทียมที่อยู่นอกโลกก็คือมีการส่งสัญญาณมานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประเภทของรูปภาพนั่นเอง อ่าก็จบไปแล้วนะคะสำหรับประเภทของรูปภาพนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสืบค้นแล้วก็อธิบายข้อมูลด้วยรูปถ่าย ซึ่งหลักในการใช้ข้อมูลเกี่ยวกับรูปถ่ายนะคะ มีดังนี้ก็คือมีข้อมูลพื้นฐาน เราจะใช้รูปถ่ายในการศึกษาข้อมูลได้ดีขึ้น ต้องทราบข้อมูลพื้นฐานของจังหวัดที่อาศัยอยู่จากสื่อต่างๆมาก่อนนะคะ เพื่อให้เห็นภาพถ่ายแต่ละประเภทจะได้เข้าใจแล้วก็สามารถเลือกนำมาใช้ได้อย่างเหมาะสมค่ะ ต่อไปตรงตามวัตถุประสงค์นะคะ การนำรูปภาพมาใช้เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ ต้องเลือกรูปถ่ายที่มีความน่าเชื่อถือ ให้ข้อมูลถูกต้องเหมาะสมกับลักษณะของงานที่จะนำไปใช้นั่นเองค่ะ ต่อมาดูง่าย เป็นรูปถ่ายที่สามารถแสดงสีของสิ่งต่างๆได้เสมือนจริง มีความคมชัด จำแนกลักษณะทางกายภาพ ภูมิประเทศ วัตถุต่างๆได้อย่างชัดเจนนะคะ มีความทันสมัย ควรเลือกใช้รูปถ่ายที่จัดทำออกมาในวันที่ใกล้เคียงกับปัจจุบันมากที่สุด เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ตรงความเป็นจริงมากที่สุดนะคะ ต่อมานะคะ ความน่าเชื่อถือ การเลือกรูปถ่ายมาใช้งานควรตรวจสอบอ่าหรือว่าตรวจรูปก่อนนะคะ จากหลายๆแหล่งนะคะ หรือใช้รูปถ่ายที่จัดทำจากหน่วยงานของรัฐหรือเอกชนเอกชนที่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆนะคะ เพื่อให้เกิดความมั่นใจในเรื่องของข้อมูลนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายคำนึงถึงข้อจำกัด การเลือกใช้รูปภาพหรือรูปถ่ายแต่ละประเภทต้องเลือกให้เหมาะสมกับลักษณะของงาน และควรนำไปใช้ผสมผสานกันนะคะ รวมถึง ใช้ร่วมกับแผนที่เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงมากที่สุดค่ะ สำหรับการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย